นี่ไม่อยู่ด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมนะทำแทนไม่พอต้องทำเรียดดาวให้ด้วย
ไม่มีเทียนครับ
ถ่ายรูปทำงานเหรอ เปล่า ไม่ใช่ เออ ดี ดี ดีได้อีก เออ
มอเตอร์ เออ
พี่ไบร์ท Happy Birthday นะไปละ
ไปเจอกัน
บ๊ายบาย
ยอดตลกน่าดูเลยทีเดียว
สุขสันต์วันเกิดนะสุขสันต์วันเกิด
Happy Birthday
Happy Birthday
ไม่เป็นไร
อันนี้วันเกิดนะ
อะไรนะ
อันนี้วันเกิด
เออได้ยินมาทั้งวัน
วันเกิด ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะ
เออ ขอให้
ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอให้มีปีหน้านะ
เออขอให้มีปีหน้าเอ้าต้องมีอยู่แล้ว
มีความสุขมากๆนะ
ลงตัวมากเออ
สุขสันต์วันเกิดนะ
Birthday นะ
Birthday
รีบอวยพรให้จบภายใน10 วิดิ
หันมา แป๊บนึงเพชรหัน ไอ้เพชร
เพชร
เออปึ๊บพอหันมาเสร็จแล้วก็พูดคำว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มีความสุขร่วมกันครับ เลิกไวๆครับผม
คุณพูดกับใคร
พูดกับใคร Happy Birthday
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป
โย พรุ่งนี้สงกรานต์วันนี้4 ทุ่มครึ่งแล้วเว้ย
Happy Birthday